ลั่นบนลั่นล่างเลยนะ
ต้นเอามาเปลี่ยนอันนั้นของผม
อย่ามาแกใครผิด
อันนี้มันใส่ไม่ได้
แล้วดูเด็กกันแล้ว
เก้าที่เก้าเก้า
ตอนจบนะเหมือนเดิมตอนจบนะเฟรมขาขวาพี่ขาซ้าย
คืนนี้สวดดังๆนะสวดมนต์นะบทไหนเดี๋ยวช่วยสวด
ผมขาขวาเออ ได้ครับ
ดังๆลูกสวดดังๆเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ช่วยสวด
แล้วติดไวเลส
เดี๋ยวช่วยสวด
สวัสดีครับ ทำไมน้องไม่แต่งงา
เฮ้ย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 
นจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินกาล เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาตอนวัยชราย่อนยานแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน
อะไร
เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินกาล เรือขึ้นคานเคยท่า ใครจะมาเมียงมองและมาไอตาตอนวัยชราหย่อนยานแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อ
ยมมาบาลยมมาบาล
ง ทำไมน้องไม่แต่งงา
ทำไมทำไมทำไมเออนะ
นจะอยู่อีกนานคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
เราไม่เห็นเลย
อะไรพี่
ตาจบอะไรอยากรู้
อะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ แต่กางเกงในเหรอ
ไม่รู้พี่คชาทำเมื่อวานก็เลยมา
มา มาแต่งงานกัน
เมื่อกี้ผมร้องผิดนะ
ลืมหมดเลย
อะไรนะ
มะบานโยมมะบานระวังนะ
ครับ
มันออกมาเพราะว่าเมื่อกี้พระมาก่อนแล้วมะรีบมา
พร้อมมาผ่าน
มาบาน
บ้าน
ยมพร้อมมา
เมื่อกี้ผมร้องผิดครับ
เอ๊ะอะไรนะ
ใช่
มาเถิดน้องมาแต่งงาน
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานคนหล่อ ไม่ได้ฟังใช่ไหมครับ
จิตใจชอบผู้ชายเหรอ
เออ
จะอยู่อีกนานคนหล่อ
โอ้ย
ขอขอตอนจบอีกทีดิ มาเถอะน้อง มาเถอะน้อง
มาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
เออ
พอแล้ว
เฮ้ย
เออไอ้ที่เล่นเมื่อกี้เอาหมดเลยนะที่คชาสวนหรือแบบเจมเออเฟรม
ทำไมทำไมทำไม
ทำไมทำไมทำไม
อะไรทำไมทำไมทำอะไรเงี้ยเอาเอาเอา
เออหนุกดีหนุกดีลูก
ครับ
เออ
ทำไมทำไม
พอละเดี๋ยวจืดพอละ
ทำไมทำไม
พอละอืมเดี๋ยวจืด
อ่ะ เปลี่ยนโหมด โหมดจริงจัง
เฮ้ยสนุกอ่ะ